เรามีน้องรักอีกคนหนึ่ง
ครับ
มาจากต่างจังหวัดเลย
มาไกล
มาไกลด้วย
ขี่มอไซค์มา
มาจากกำแพงเพชร
โอ้โห
โอ้
เอ่ยชื่อต้องรู้จักเลยนะครับ
รู้จักเลย
เราเชิญพบกับเขาเลยนะฮะ
ที่เราต้อนรับไอวิษณุ
ผมขอพูดหนึ่งคำ อย่าเพิ่งกรีด มังสามเกียรติหรือจะสู้องค์ดำ ถ้ากลัวตายอย่าออกรบ ถ้าออกรบอย่ากลัวตาย เห็นด้วยไหมครับ ผมไม่เข้าใจสองเรื่องวันนี้ เรื่องที่หนึ่งที่ผมไม่เข้าใจคือ วันนี้ มีรุ่นพี่ของเราหลายๆคนที่ผมเคารพรัก ติดภารกิจมากมายโอนที่โอนทางอะไรเยอะแยะมากมาย นั่นคือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่ผมเข้าใจเป็นอย่างยิ่งก็คือวันนี้ ผมเห็นน้ำใจของพวกเราหลายๆคนที่รักในองค์กรแห่งนี้ รักใน AIA ผมอยากบอกว่าวันนี้ผมซึ้งใจเหลือเกินที่เห็นพวกเรามา ผมอาจจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่ใน A มา 13 ปี แต่เลือดทุกหยดถ้ามันกรีดออกมาของผมมีเพียงแค่3ตัวคือ AIA 2 ปีที่ผ่านมา ผมได้รับการแต่งตั้ง เป็น APAC หมายถึงคนที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้กับบริษัท AIA ซึ่งทำงานร่วมกับผู้บริหารระดับสูงหรือ CEO หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เสนอออกไป มันไม่เคยได้รับการตอบรับ ในฐานะที่ผมเป็น APAC ของ AIA ทันทีที่ผมขึ้นมาตรงนี้ ผมขอบอกกับ CEO คุณซาลุนทำว่าผมขอลาออกจากที่ปรึกษาของคุณซาลุน ผมจะไม่ร่วมเสนอไอเดียหรือผลิตภัณฑ์อะไรอีกที่คุณไม่เคยเห็นด้วย ผมผ่าน CEO ที่เป็นต่างชาติมา ก็หลายคน เวทีนี้เขาไม่ให้พูดคำหยาบไม่ให้พูดคำหยาบ แต่ในความรู้สึกของผมผมพูดจากใจและหัวใจผมแค่มีความรู้สึกว่า CAO คนนี้เตี้ยที่สุด ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะครับผมพูดคำว่าอะไร ผมพูดคำว่า เตี้ยครับ ผมมางาน of the Year มาหลายยุคหลายสมัยหลายปี ความทรงจำเดิมๆผมมันมีความรู้สึกว่างาน of the Year จัดตอนกลางคืนตอนเย็น มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมก็คือด้วยความเคยชิน งาน of the Year มีกลางคืนมาตลอด ผมมางาน of the Year ก็กะว่าจะมาให้ทันงาน เพราะความรู้สึกผมเนี่ยเคยชินว่ามาตอนคืน ผมมาถึงเมืองทองธานี อาจจะเป็นความโง่เขลา ผมกะเต็มที่ผมมาเร็วผมมาถึงตอน 5 โมงเย็น งานแม่งเลิกไปแล้ว ผมไม่เข้าใจวัฒนธรรม หรือสิ่งที่เราเคยชินความสุขเดิมๆมันหายไปไหน ความรู้สึกที่ ผู้บริหารระดับสูงของเราที่เป็นคนไทยยืนร้องเพลงแจกตุ๊กตาพวกเราไปแย่งกันอย่างสนุกสนาน มันหายไปไหน ผมไม่อยากพูดคำหยาบ ขอโทษ เอาของกูขับคืนมาเหอะ ผมรักพวกเราทุกคน ผมดีใจที่เห็นพวกเรารวมกันอยู่ตรงนี้ ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่ง เล่าให้ฟังผมเป็นเด็กบ้านนอก บนบ้านผม พ่อผมชอบเก็บข้าวสารเป็นกระสอบไว้ ชอบเก็บไว้ มันก็จะมีไก่ มันชอบขึ้นมาจิกข้าวสาร จิกข้าวสารมันกินจนอิ่มเลยมันกินจนอิ่มแล้วมันก็ขี้ ผมเป็นเด็กก็ไล่แม่งลงไป ไม่ทำร้ายมัน มันก็อีกไม่นานมันหิวไก่ตัวเดิมมันก็ขึ้นมา แล้วก็มาจิกกินข้าวสารอีกข้าวสารแม่งก็ตกมันอิ่มแล้วมันก็ขี้ ผมก็ไล่มันลงไป ไม่นานมันก็ขึ้นมาอีก มันก็ยังจิกเหมือนเดิม กินเหมือนเดิมแล้วก็ขี้เหมือนเดิมมันอิ่มแล้ว มันเอาแต่กำไรแล้วมันก็ไป วันนี้อย่าเอาเรื่องพี่ยามาเป็นประเด็น ไม่เอาองค์กรใดๆมาเป็นประเด็นผมมาในนามส่วนตัว ถ้าวันนี้ มันเป็นการพูดวิชาการครั้งสุดท้ายในชีวิต ไม่เป็นไรพวกเราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวพ่อผมทำนา แล้วถ้าพวกเราทั้งหมดนี่นะโดนตัดสัญญาไม่ต้องกลัว ไปเอาข้าวกินที่บ้าน ไม่รวยไม่เคยรวยแต่ก็ไม่เคยแล้งน้ำใจ คุณอยากได้ใจพวกเรา คุณอยากได้ใจพวกเรา คุณเอาโน่นนี่นั่น มาจับมากมายเหลือเกินจะแข่ง A B C D มี C O C I ไม่พูดคำหยาบมีคำพ้องเหรอ ผมไม่ได้พูดคำว่าพ่อ ผมพูดคำว่า ผมไม่ได้บอกว่า CEO คนนี้ไม่ดีไม่ดีผมบอกว่าเขา ถ้าเลือกได้ ถ้าเราเลือกได้ ผมอยากจะถามพี่น้องทุกคนว่า ผมอยากจะถามว่าเราอยากมี CEO เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ เราอยากมีเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ อยากมีคนไทยหรือคนต่างชาติ พวกเราไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมมีข้าวแจก ออกรบอย่ากลัวตายถ้ากลัวตายอย่าออกรบ เห็นด้วยไหมครับ ผมขอบคุณ ผมเป็นคนที่ห้า จริงๆเขา ถ้าเราอยากจะพูดเนี่ยมันมีในใจที่พูดเยอะแยะมากมาย แต่หลายสิ่งหลายอย่าง มันพูดออกจากใจ และความรู้สึกออกจากปากไม่ได้ มีข้อกฎหมายถามว่ากลัวไหมไม่กลัวหรอกครับไม่กลัวหรอกครับตราบใดที่วันนี้ AA ให้ชีวิตผมมาจากเด็กที่ติดดินแล้ววันนี้ผมยืนในจุดจุดหนึ่ง ในจุดที่มันเกินฝันไปหมดแล้ว ผมอยากบอกว่าผมไม่เคยกลัวสิ่งใดในโลกนี้ ผมขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจรุ่นพี่ มาให้กำลังใจวิทยากร มาให้กำลังใจผู้นำปรบมือให้กับพี่จุ๋มดังๆ ปรบมือให้กับเฮียเฉยดังๆ ปรบมือให้กับเปียกก่อนทุกคนดังๆ พวกเราจะสู้หรือไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ พวกเรารักเอเอไหม รักเอเอไหม รักเอเอไหม เราอยากได้ซีอเป็นคนไทยหรือต่างชาติ คนไทยหรือต่างชาติ คนไทยหรือต่างชาติ เอาพี่ยากูขึ้นมาขอบคุณครับ
โอ้ยอดเยี่ยมจริงนี่คือความสุขจริงๆไม่มีคำหยาบบนเวทีนี้
ครับ ไม่มี
ไอ้คำว่าเตี้ยเมื่อกี้นี่แปลว่าอะไรครับพี่เฮา
ครับ
ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ
ต้องแปลภาษาอังกฤษ
ใช่
แปลว่า
Little Crocodile
ไม่ครบ ไม่ครบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครบไม่ครบ
อะไร
Little Crocodile ไม่ครบต้องเติมคำว่า
ว่า
red tail ด้วย
เล็ก
red tail หางแดง
แปล ปลาไม่ออก
เขาบอกว่าเตี้ยไม่สูงไงเพราะว่าคนก่อนนะสูง
เนี่ย อ๋อ
คนนี้เตี้ย
แต่เวลามันออกเสียงรวมๆกันเป็นพันคนกูว่าความหมายแม่งเพี้ยนว่ะ
ฮะ นี่ถ้ามีลูกนะ
ว่า
CEO เป็นไงนะ เป็นไงนะเป็นไงนะ เฮ้ยไอ้นี่มันผิดแล้ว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 มึงนั่งได้แล้วเข้าไมค์ได้ผิดแล้วเนี่ยผิดแล้วเนี่ย ผิดแล้วเนี่ยผิดแล้วเนี่ย
จริงๆตะกี้ไอ้พูดอ่ะไม่ผิดมาผิดตอนมึงนี่แหละ
ครับ
พี่
ว่า
ถ้าพวกเราไม่ต้องกลัว บ้านไอซ์ทำนา
ใช่
กี่ไร่
มีข้าวกิน
มีข้าวกิน
แต่ว่าจะกับข้าวจะไปแดกที่ไหนกัน
โอ้โหคุณต้องชัยคุณเป็นคนที่ลึกซึ้งมาก
กูกินข้าวอย่างเดียวไม่ได้ไอ้
กูต้องแดกกลับด้วย
กูต้องกินกับด้วย
ก็ไม่มีที่กลับให้แล้ว
ทำไม
กินกับกูนี่แหละ มึงกับกูกินด้วยกัน กินกับพวกเรากินกับพวกเรากินกับพวกเรา แดกกันไปมองหน้ากันไป
คุยคนเดียว
กินกับอะไรกินกับกูนี่แหละ
น้องรัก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 จริงนะน้องรักจริง
น้องรัก น่ารักมากน่ารักมาก
พวกเราครับสิ่งที่
นะฮะ เฮ้ยไมค์พี่เฮาเอาไมค์แล้วมันดูดเสียงเหรอ
เฮ้ย
ดูดไม่ตลอด
พี่ ขนลุกขนลุกผมมีข่าวดีจะแจ้งพวกเราทราบ
ว่า
ตอนนี้ CEO เราลงมาแล้วครับ
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ให้ชัวร์
แล้วเราไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ ไม่ได้